ถ้าเสาร์อาทิตย์นะพี่
เออ
แล้วก็ฝาก
เราก็แบบ ขายได้เยอะ ไม่มีร้านไหนขายดีเท่าร้านนี้นะเออดีมาก ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูร้านขายปลาหมึกนะฮะ ร้านนี้ขายดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ จะอยู่ข้างๆศาลาว่าการนะครับ ถ้าตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้าตรงไปนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงนะครับ ข้างๆก็เป็นลูกชิ้นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดู เอ่อชัยปลาหมึกย่างนะครับ นี่ร้านนี้นะครับ อันนี้คิว ตอนนี้มาประมาณสี่โมงครึ่ง นะครับ เนี่ยสี่โมงครึ่งนะครับ หนวดไข่นี่จะไม้ละหกสิบบาทนะครับ ตัวปลาหมึกนี่ราคาตามไซส์นะครับ ขายถึง วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยงจนถึงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็เขามีบริการ โทรสั่งได้ด้วยนะ โทรก่อนนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า สาม สาม ห้า ห้า นะครับ เอ่อ หมึกร้านนี้ค่อนข้างดัง ดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดู พามาดูปลาหมึกนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นไข่นะครับผม อันนี้จะเป็นไข่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ปลาหมึกโทษนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะครับ สองร้อย อันนี้ไข่นี่เท่าไหร่ครับ หกสิบ แล้วตัวนี้ หกสิบเหมือนกันนะครับ ก็ เด็ดนะฮะ ร้านนี้เด็ดเด็ดที่น้ำจิ้ม นะผมดูหลายๆคลิปผมก็เลยพา ทุกคนมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาขายดีแค่ไหนนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ นี่นะครับ น่ากินมาก <laughs> นะครับ ทุกคนตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเย็นมากนะ เพราะเป็นวันธรรมดาด้วย ผมถามน้องเขาแล้วนะ ถ้าเกิด เอ่อจะได้เห็นบรรยากาศการต่อคิวซื้อขายก็ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ทั้งวันนะ เสาร์อาทิตย์ทั้งวัน โดยเฉพาะตอนเย็นนะจะมีการ เอ่อต่อคิวซื้อเลยนะครับสำหรับ หมึกย่างที่นี่นะครับเรียกว่าชัยปลาหมึกย่างนะครับชัยปลาหมึกย่างอยู่ที่ ข้างศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับร้านนี้นะครับเพราะน้ำจิ้มเพราะว่ารสเด็ดมากๆนะฮะ โดยมีราคาหนวดอยู่ที่ หนวดกับไข่เนี่ยไม้ละหกสิบนะครับ ตัวปลาหมึกนี้ตามไซส์นะครับตัวปลาหมึกนี้ตามไซส์แต่ถ้าสำหรับเป็นตัวที่ด้านซ้ายมือสุดนั้นจะเป็นตัวละสองร้อยนะครับก็ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ นะครับก็คุ้มกับราคานะครับ นะครับบรรยากาศก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเลิกงานนะ นะครับก็อันนี้จะเป็นศาลาว่าการนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับก็จะมีคนหลั่งไหลมาซื้อนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอันนี้สองร้อยนะฮะ กำลังนี่อยู่ น่ากินมากครับผม เห็นแล้วก็น่ากินมากอดใจไม่ไหวแล้ว <laughs> มาดูน้องเขากำลัง อันนี้อยู่นะครับ มีน้ำจิ้มสองอย่าง จะมีหวานกับกับ กับเผ็ดนะฮะมีหวานกับเผ็ดเติมเติมได้ นะครับ
สองร้อยสี่สิบ
อืม น้องกำลังตักอย่างคล่องเลยนะครับ น้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อ่า <laughs> ทางนี้ก็มีสเปรย์ไว้นะครับอันนี้เตรียมไว้นะครับ ว่าวันหนึ่งจะไม่รู้กี่ไม้เนี่ย เยอะมาก วันหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณกี่ไม้ครับผม หลายร้อยเลย เคย เคยเห็นคลิปอีกคนหนึ่งบอกว่าเป็น เป็นพันก็มีนะ ช่องอะไรไม่รู้ช่องแรกๆอ่ะช่อง เออ เราก็แบบ ขายได้เยอะ ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น้องเขาบอกว่าขายดีมากนะครับบางทีลูกค้าเข้าคิวนะครับใครที่อยากมาชิมนะฮะ อยู่ข้างๆศาลาว่าการนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ยศาลาว่าการข้างข้างหน้านั้นก็จะเป็นเสาชิงช้า มาขับมาก็ ข้างๆนี้ก็จอดนะครับอยู่ใกล้ร้านมนนมสดนะครับก็มาเจอร้าน ชัยปลาหมึกย่างนะ ชัยปลาหมึกย่างนะเนี่ย ครับก็จอดก่อนใครที่อยากหากินของอร่อยๆมาร้านนี้ได้นะครับ ตรงข้างๆก็จะมีลูกชิ้นปลาเหมือนกัน ชื่อชัยเหมือนกันนะน่าจะเป็นร้าน พี่น้องกันนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะอยู่เป็นลูกชิ้นทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับเดี๋ยวมาดูพี่เขาทอดหน่อย นะครับ นี่นะครับจะเป็น ใหญ่เลยนะครับ นะครับ คุณพี่ขายชุดละยังไงครับผม สามสิบกับหกสิบใช่ไหมมีสองอย่างนะมีสามสิบกับหกสิบลูกชิ้นปลาใหญ่มากนะ นะครับน่าจะเป็น เขาเขาเป็นร้านเดียวกันเลยครับ ชื่อชัยเหมือนกันใช่ไหม <laughs> เป็นร้านเดียวกันนะครับผมเข้าใจว่าคนละร้าน <laughs> นะเป็นร้านเดียวกันนะครับใครอยากจะซื้อ เอ่อเอ่อน้ำจิ้มนะครับก็มีนะครับ อันนี้หกสิบเก้า หกสิบเก้านะ
กิโลหนึ่งสองร้อยพร้อมน้ำจิ้ม
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้สองร้อยโอเคถ้าถ้าตัวนี้หกสิบเก้าโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ ถ้าเอาสำหรับตัวนี้นะครับ น่าจะอร่อยมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ย ครับอ๋อ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้กันต่อนะฮะ
เอากล้องนะสแกนได้ไหม ทีมก็สแกนได้
ขายชุดเท่าไหร่คะ สามสิบหกสิบจ้ะ เอาหกสิบค่ะ
อืม
ได้เลยแกคะ
อืม กลิ่นความหอมมาเลยนะลูกชิ้นเนี่ย
ใส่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 แตงกวานะให้พี่ชิม
ฮะ
นะให้ให้พี่ชิมชุด
เอางี้เลยเหรอ
ได้
เฮ้ย จะดีเหรอ
ได้ได้
ใครจะซื้ออยู่แล้ว อันนี้น้องใจดีอยากให้เราชิมดู นะครับ ก็ จะลักษณะหน้าตา ของน้ำอันนี้ก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ เยอะนะครับ เยอะนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มที่ รสชาติหน้าตาแดงนะแต่เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ แต่ว่าเขาน่าจะการันตีความอร่อยนะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนครับผมอาจจะจับได้ไม่ถนัดนะนะฮะเดี๋ยวมาลองชิมหน้าร้านเลย นะครับ ลองชิมหน้าร้านเลยนะครับว่า อ่าอร่อยนะแต่ผมคิดว่าน้ำจิ้มน่าจะอร่อยมากเลยนะผมผมชอบอยู่แล้วน้ำจิ้มอย่างนี้นะเดี๋ยวลองมากินดูนะครับ ดีนะวันนี้ที่เอากล้องเล็กมา นี่นะครับ ก็ จะเห็นลูกชิ้นกรอบกำลังกินน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ กรอบมากเลยครับ ค่อนข้างกรอบแล้วก็น้ำจิ้ม ใครที่ไม่ชอบเผ็ดอาจจะอันนี้หน่อยนะ อาจจะไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะแต่ว่าผมชอบรสชาตินี้นะ อร่อยนะอร่อย อืม อร่อยมากเลย เนี่ย เนี่ย อันนี้นะครับก็จะเป็น คนกำลังรอคิวซื้อ ปลาหมึกย่างอยู่นะครับ ช่วงเย็นแล้วทั้งไรเดอร์ทั้ง ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็มากันนะครับ ออนไลน์ก็เยอะนะ ผมสังเกตเห็นเมื่อสักครู่นะครับ เขาขายดีมากๆเลยนะครับเขาขายดีมากๆ นี่ ตัวใหญ่มากเลย คน คนเริ่มเข้าคิวกันแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสั่งอะไรสั่งไปนะ รถสองให้สองล่างหนึ่งไม้ก็แยกไป รถสองให้สอง สองร้อยสี่สิบครับ
เก๋ เก๋ก็จะลดอ่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบ
รวมมีสองร้อยสองห้ากับสามร้อยผม
สองห้ากับสามร้อยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่เล็กใหญ่เล็กธรรมดานะใหญ่นะ ฝ่ามือผมเลยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวครับสั่งได้นะครับผม โอเคครับรถสองไม้นะครับผมเดี๋ยวเราไปนะ จิ้มราดหรือแยกรถสอง
ไม่ใช่ค่ะ ไม้ละสิบบาทค่ะ อันนั้นไส้หน่อไม้ค่ะไม่มันแก้วค่ะ มะเขือมันแก้วค่ะค่ะ ค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะหรือแยกคะ
รถสองไม้ได้นะครับ ร้อยยี่สิบบาท
นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านชัยปลาหมึกที่อยู่ข้างๆศาลาว่าการนะครับ ตอนนี้ มันคือมันเย็นได้เวลาละ คนกำลังเอ่อเลิกงานแล้วก็ออกมาหาอะไรกินกันแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศร้านชัยปลาหมึกย่างที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ช่วงเย็นแล้วคนค่อนข้างเข้ามาซื้อเยอะแล้วทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะฮะ ร้านเขาคึกคักดีแล้วก็เจ้าของต้อนรับดีมากๆนะฮะแล้วก็ ต้อนรับดีมากๆทั้ง น้องๆนะที่ขายอยู่นะครับ ค่อนข้าง friendly เลยทีเดียวนะครับ SpeedFoods วันนี้นะฮะ SpeedFoods นะฮะพาทุกคนมาดูร้านชัยปลาหมึกย่างที่ข้างๆเอ่อศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ